สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่ องค์นี้จะเป็นเนื้อว่านไพรดำหลังบรรจุตะกรุดสาลิกาคู่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองปีหนึ่งห้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะเป็นคลื่นจะฟูจะแห้งมองดูและนวลตานะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับพระเกศนี่ก็จะเป็นเกศตูมนะครับเรียวยาวไม่แทงจรดซุ้มนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับส่วนใบหูทั้งสองข้างนี่จะคมสันขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับตะแคงดูด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรใต้รักแร้เลยนะครับสังคตินี่ก็จะเป็นแผ่นกระดานยาวการมาวางมือการวางแขนนะครับลักษณะ มือนะครับคล้ายๆกับก้ามปูมองไปทางที่ขวามือนะครับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรรวมถึงฐานบัวนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับด้านข้าง ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระมองตรงๆลงไปเราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการตัดขอบแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับจะขึ้นเป็นเส้นขวางเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะบรรจุตะกรุดสาลิกาคู่นะครับเราจะสังเกตเห็นเลขยันอักขระนิคมสันชัดเจนอ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้างนะครับเกตเห็นนะครับส่วนเนื้อหานี่ด้านหลังนี่ก็จะเป็นคลื่นจะฟูจะแห้งมองดูและนวลตานะครับตะแคงดูด้านข้างด้านนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยตัดขอบแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับลักษณะจะเป็นเสี้ยนขวางเลยนะครับมองดูได้ง่ายๆเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับผมเบลอภาพนิดนึงนะครับเราจะสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระพื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นคลื่นจะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับส่วนพระเกศนี่จะเป็นเกศตูมนะครับปลายพระเกศนี่จะไม่จรดซุ้มด้านบนนะครับส่วนใบหูทั้งสองข้างนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมชัดเจนนะครับเส้นจีวรใต้รักแร้นี่ยังพอหลงเหลือลางๆให้เห็นนะครับส่วนสังคตินี่จะเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับการวางมือการวางแขนเราจะสังเกตเห็นนะครับ มือด้านข้างนี้ขวามือนะครับลักษณะ จะเป็นก้ามปูเลยนะครับส่วนปลายนิ้วนะครับจะแทงเก้ากล้ามเนื้อนะครับองค์นี้จะเป็นปีหนึ่งห้านะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับสายแร่ทองคำนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวองค์นี้สภาพเก็บไม่ได้ใช้นะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย ถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้าง ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับสายแร่ทองคำนี้ยังพอหลงเหลือนะครับผมเบลอภาพไปเห็นนะครับร่องรอยการตัดขอบแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับจะเป็นเส้นขวางจะเป็นคลื่นเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะยู่จะยับจะย่นมองดูและนวลตานะครับด้านบนนะครับขอบตัดแม่พิมพ์ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับสายแร่ทองคำนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนด้านหลังนี่จะบรรจุตะกรุดสาลิกาคู่นะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระ ร่องรอยเลขยันอักขระนี่จะอ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้างนะครับ เกตเห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถาม พูดคุยหรือจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้หรือการแนะนำแนวทางในการลงกล้องนะครับทางช่องเบญจวรรณเปิดกว้างนะครับเช่นเดียวกันนะครับทุก คอมเมนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับผมมีเวลาว่างผมก็จะไปตอบให้นะครับสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับผมเบลอภาพให้ดูนะครับ โรยตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับด้านข้างนี้ด้านนะครับเกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำที่จะขึ้นเป็นผดหรือลิบระยับ แจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านหน้า พิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาก่อนสะสมให้ดีๆก่อนนะครับ อย่างเช่นพระขุนแผนผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่เกสนามออกมาระบาดมากนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ทุกๆท่านคิด วิเคราะห์และแยกแยะดีๆนะครับ เกียรติเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ โอเคนะครับ วันนี้คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ช่วงนี้ผมติดภารกิจส่วนตัวเยอะนะครับ ก็จะมาทำคลิปให้ทุกๆท่านได้ชมกันหนึ่งวันต่อคลิปนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่โทรเข้ามาสอบถามว่าผมจะลงคลิปหรือเปล่านะครับ กราบขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่อย่างสูงนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจตลอดนะครับ โอเคนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางไปต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านยามค่ำครับ